บริษัท THAI CAMEL ต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้าบริษัท อีสานโพฟู้ดแอนด์โฟรเซ่นจำกัด ที่ให้ความไว้วางใจให้บริษัท THAI CAMEL จำกัดได้เข้าไปดำเนินการงานก่อสร้าง โรงผลิต และก็แปรรูปปลาจากลุ่มน้ำโขงที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ สนับสนุนโดยรถห้องเย็นอัจฉริยะ ห้องเย็นอัจฉริยะ และนวัตกรรมรักโลกโดยบริษัท THAI CAMEL จำกัด จากผลงานการสร้างโรงผลิตโรงงานเกี่ยวกับ การแปรรูปสินค้าทางการเกษตร ประมงและปศุสัตว์ของบริษัท THAI CAMEL ทำให้ ปัจจุบันนี้ ทางลูกค้าได้ให้ความไว้วางใจ กับ THAI CAMEL เป็นอย่างยิ่ง ดังเช่น ขณะนี้บริษัทอีสานโพฟู้ดแอนด์โฟรเซ่นจำกัด ซึ่งเป็นโรงงานที่ใหญ่ ในภาคอีสาน ตั้งอยู่ที่จังหวัดหนองคาย ประกอบกิจกรรมกิจการทางด้านการแปรรูปปลากระชังน้ำโขง ไม่ว่าจะเป็นปลาดุก ปลาน้ำโขง ซึ่งเป็นโรงงานแปรรูปปลาที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานในขณะนี้ และยังมีกิจกรรมกิจการทางด้าน ให้เช่าห้องเย็นรับฝากสินค้า ในภาคอีสานเพื่อรอการกระจายสินค้าสู่ภูมิภาคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและนอกประเทศต่อไปครับ นี่ก็เป็น สิ่งที่ เราคนไทยทุกคนนะครับ ร่วมกันที่จะผลักดัน เกษตรกรรมหรือประมงหรือปศุสัตว์ ของไทยเนี่ยนะครับ เพื่อให้เกิดงานนะครับ ที่กระจายรายได้สู่ชุมชนนะครับ สู่รากหญ้านะครับ เมื่อไหร่ที่เกิดโรงงานขึ้นมานะครับ ยิ่งเป็นโรงงานทางด้านเกษตรกรรมปศุสัตว์หรือประมงแล้วก็ตามเนี่ย มันคือ ธุรกิจ ที่เป็น เขาเรียกว่า ต้นทางต้นกำเนิดหรือว่าสายเลือดของ คนไทยของเรานะครับ ยิ่งถ้าได้ทำธุรกิจทางด้าน นี้แล้วเนี่ย ก็ยิ่งเหมือนได้สนับสนุนนะครับ ให้ คนไทยนะครับ ให้ชุมชนนะครับ เกิดงานเกิดการจ้างงานมีรายได้กระจายรายได้สู่ชุมชน สู่ตำบลสู่อำเภอสู่จังหวัดและสู่ประเทศชาติได้ครับ เพราะทุกวันนี้เป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจนและแน่นอนแล้วว่า ประเทศไทยนี่คือครัวของโลกนะครับ สามารถผลิตอาหารนะครับ ด้านเกษตร ด้านประมง ด้านปศุสัตว์ ส่งออกไปให้คนทั่วทั้งโลกได้ อุปโภคบริโภคกันนะครับ และนั่นก็คือที่มาของรายได้ที่เป็นความ ยั่งยืนนะครับ เป็นความที่ เป็นการนำเข้าเงินตราเข้ามาจาก ต่างประเทศเข้าสู่ประเทศนะครับ ซึ่งจะทำให้ เป็นการ เพิ่มรายได้ให้กับประเทศชาติไปอีกหนึ่งช่องทาง นะครับ อย่างนี้ต้องขอปรบมือดังๆให้กับ อีสานโพฟู้ดแอนด์โฟรเซ่นนะครับ ที่ ท่านมีวิสัยทัศน์ ในการที่จะดำเนินธุรกิจ ที่จะสามารถช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือ ภูมิภาคช่วยเหลือประเทศชาติของเราได้ อันนี้ต้องขอคารวะจริงๆนะครับ จากใจของเราชาว THAI CAMEL ทุกคนนะครับ และแน่นอนครับผมเชื่อว่ายังมีนักประกอบการธุรกิจทั้งหลายที่อยู่ในประเทศไทยอีกหลายเจ้าหลายรายนะครับ ที่อยากจะผลักดันขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยแบบนี้นะฮะ ก็สามารถติดต่อเข้ามายัง THAI CAMEL ได้นะครับเรายินดีให้บริการ ให้ความช่วยเหลือนะครับเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับ ช่วยกันขับเคลื่อน เศรษฐกิจนะครับธุรกิจ อาหารของประเทศไทยนะครับซึ่ง ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินทองของเราเนี่ยนะครับ ให้เป็นครัวโลกนะครับ ให้ มีรายได้กลับคืนสู่ประเทศ คืนสู่ชุมชนคืนสู่สังคม หล่อเลี้ยงประเทศชาติหล่อเลี้ยงสังคมหล่อเลี้ยงชุมชนแบบยั่งยืนต่อไปนะครับ ก็จะเข้ากับสโลแกน ของโลกในขณะนี้ก็คือ The World Sustainable นะครับความมั่นคงนะฮะ ทุกๆด้านนะฮะทุกๆเรื่อง นะฮะ เรื่องอาหารนี่ก็เป็นสำคัญ เป็นความมั่นคงเป็นความ sustainable อย่างแรกที่ จำเป็นจะต้องมีนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ รับชมรายการ THAI CAMEL Tech Report จนจบรายการนะครับสำหรับวันนี้ผมคมสันแทนคำ และบริษัท THAI CAMEL ต้องขอกราบลาไปก่อนทุกท่านสามารถติดตามชมรายการ THAI CAMEL Tech Report ได้ทุกช่องทางบนแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้ผมคมสันแทนคำและบริษัท THAI CAMEL ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ